สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้ หนู ไม่ได้ทำกับข้าว ไม่ได้กินกับข้าว <laughs> แต่นี่ค่ะ หนูจะมีแก้วกาแฟใบเดียว มาถ่ายคลิปให้เพื่อนหนูเอาน้ำหกค่ะ อันนี้คือแก้วกาแฟที่ลูกสาวแฟนหนูเขาสั่งทำให้วันเกิดพ่อเขาเมื่อวันที่ 22 ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เขาสั่งทำมาให้วันเกิดพ่อนะ แต่ว่ามันมีความพิเศษตรงไหนแก้วกาแฟธรรมดาเนี่ยทำไมหนูถึงเอามาลงคลิป เดี๋ยวหนูอะจะไปถ่ายนอกบ้านค่ะ แก้วกาแฟหนูจะไปทำให้เพื่อนๆดูว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันมีความพิเศษตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวตอนนี้หิมะตกนะคะ ไปดูกันค่ะว่าความพิเศษของแก้วนี้มันเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อน เดี๋ยวหนูจะตั้งแก้วกาแฟไว้ตรงนี้นะคะ จากนั้นหนูก็มาใส่ เทน้ำร้อนใส่ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพื่อนๆเห็นไหมคะ แก้วกาแฟจากสีดำก็เปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วก็มีรูปภาพค่ะ อันนี้ลูกสาวคนเล็กเป็นหมอฟัน อันนี้แฟนหนูแล้วก็นี่ลูกสาวคนโตทำงานอยู่อำเภอค่ะ นี่ค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นลูกสาวคนเล็กและก็แฟนหนูตอนหนุ่มๆค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นไงคะ <laughs> หิมะก็ตกดูค่ะ ไปใส่เสื้อแล้วไม่ไหวหนาว นี่ค่ะ ความมหัศจรรย์ของแก้วค่ะ ที่หนูให้เพื่อนๆดู สวยไหมคะ นี่ค่ะ จากสีดำถ้าเทน้ำร้อนก็เป็นสีขาว เดี๋ยวหนูจะเทน้ำทิ้ง แล้วหนูจะเอาหิมะโปะๆแก้วให้เพื่อนๆดูค่ะ นี่ค่ะเห็นไหม เป็นสีขาว เดี๋ยวหนูจะเทน้ำร้อนทิ้งนะคะ เนี่ยค่ะ จากนั้นหนูก็จะเอาหิมะโปะๆค่ะ โปะแบบนี้เลย ว่าเย็นค่ะ เย็นมือเย็นมือ นี่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าแก้วเขาไม่เห็นไหม ถ้าเขาไม่ร้อนแล้วเขาก็จะกลายเป็นสีดำเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ โอ้โหมือ นี่ค่ะ เห็นไหม ถ้าเป็นสีขาวๆเนี่ยเราเอาความเย็นถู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 เนี่ย เขาก็นี่ค่ะ เป็นไงคะ <laughs> กลับมาเป็นสีเดิมแล้วค่ะ ถ้าเย็นเขาก็จะไม่มีรูปภาพ ไม่มีรูปภาพค่ะ แต่ถ้าเกิดเขาเจอความร้อนเขาจะมีรูปภาพค่ะ รูปภาพที่ว่าแฟนหนูกับลูกสาวเขาอะเนี่ย ตอนนี้ก็ปกติ ถ้าเกิดว่าร้อนภาพก็จะขึ้นมาแล้วก็เป็นสีขาวค่ะ โอ้ย บรรยากาศหิมะตกตอนนี้ค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆให้ดูบรรยากาศ หน้าบ้าน นี่ ว่าหนูว่าจะพาเดินเล่นสักหน่อย ค่ะ เป็นไงคะ แก้วมหัศจรรย์ ฮัลโหล กำลังถ่ายคลิปอยู่คนมาทัก ค่ะ คลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย